สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ ถือเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจสาวสวยไฟแรงที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากหลังสร้างความประทับใจให้กับบรรดาแฟนนางงาม ผ่านการผลิตรายการ Love Unseen เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบสอง ปีล่าสุด กับการเกาะติดหลังเวทีการประกวดตั้งแต่รอบออดิชั่น ไปจนถึงรอบ final round สำหรับคุณเฟรช อัจฉริยะญาณี สมราช ผู้ก่อตั้ง Love Production House Thailand ที่ล่าสุดขอการันตีความปังในการเป็นสุดยอดธุรกิจด้านงานโปรดักชั่น คว้ารางวัลสุดยอดผลิตภัณฑ์ ซี อี โอ นักบริหาร ก้าวสู่การพัฒนานวัตกรรม สู่สากล เอเชีย ห้าสิบ Top Brand Award จากชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก ไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะก็อย่างที่เมื่อคืนนี้ได้เสร็จการประกวด Miss Universe Thailand ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ บริษัท Love Production House Thailand ของเราค่ะ ก็มีโอกาสได้ดูแลงาน Production แล้วก็รวมไปถึงงาน วี ที อาร์ เปิดตัวผู้เข้าประกวด แล้วก็รายการเบื้องหลัง Love Unseen ของ Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ ที่เราได้ถ่ายทอดเบื้องหลังของการประกวดให้กับผู้ชม แล้วก็แฟนนางงามได้ดูในอีกมุมหนึ่งที่ที่เราไม่ได้เห็นหน้าม่านนะคะ เราเป็นผู้นำเสนอผลงานหลังม่านให้กับผู้ที่เป็นแฟนนางงามได้รับชมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีอีก อี พี ที่เป็น อี พี สุดท้ายที่เป็น อี พี เซอร์ไพรส์นะคะ ว่าทำไมมงต้องลงที่คนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามชมค่ะ ก็ก็ต้องขอบคุณมากค่ะ เพราะว่าเป็นปีแรกที่เราได้เข้ามาทำให้กับ Miss Universe Thailand นะคะ ก็ก็ดีใจค่ะที่เรา ทุ่มเท อดหลับอดนอนกัน แล้วก็ทำให้ออกมาสวยงาม แล้วก็ได้รับความชื่นชมค่ะ แต่ว่าหลายๆคอมเมนต์ที่บอกว่ายังไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ละเลยนะคะ เราก็เอาไปปรับใช้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าคงจะได้ติดตามกันในผลงานกันอีกเร็วๆนี้ค่ะเอ่อทางกองก็จะมีdirector มาบีฟเราเหมือนกันค่ะว่าในปีนี้อยากจะนำเสนออะไรให้กับแฟนนางงามได้เห็น นั่นก็คือสิ่งที่กองอยากเห็นเลยก็คือมุมอีกมุมหนึ่งของนางงามที่เบื้องหน้าไม่เห็นค่ะ ใช่เราก็เลยคิดกันว่าเอ๊ะเราจะต้องนำเสนอความเป็น real you ให้กับน้องๆยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่เรารู้กันนะคะเบื้องหน้าบางคนก็อาจจะสวยน่ารักลับหลังเอ้ยเบื้องหลัง เบื้องหลังแล้วกันนะคะ เบื้องหลังอาจจะอาจจะไม่ได้น่ารักแบบเบื้องหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีมีกันอยู่บ้างเนาะซึ่งแต่ละคนก็เอ่อมีบุคลิกที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งถ้าใครที่ติดตาม Love Unseen นะคะ ก็จะได้เห็นว่าบางคนเบื้องหน้าอาจจะดูแพง แต่ว่าเบื้องหลังน้องก็ดูเป็นเด็กน่ารักน่ารักตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโจทย์ยากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคอนเทนต์ต่อไปของเราก็คือเป็นการนำเสนอตัวของน้องแอนนาเสือนะคะ ที่เขาได้รับตำแหน่งนี้นะคะไปสู่จักรวาลละ
อ่า
ว่านางงามไทยของเรามีดีอย่างไร เอาอะไรไปสู้เขาตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวบริษัทเราก็ต้องเป็นผู้ดูแล วี ที อาร์ ในการเปิดตัวน้องในนามสายสะพายไทยแลนด์เหมือนกัน ใช่ค่ะ เราก็มีดูแลผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เราเราติดสัญญาอยู่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเราอยู่เบื้องหลังของแบรนด์ไหนบ้างนะคะ แต่ก็มีดูแลแบรนด์กีฬาที่ใหญ่ของประเทศไทยอยู่ค่ะ เออแน่นอนค่ะ เราอยากไปจักรวาล เราอยากไปสู่ระดับโลก ซึ่งตอนนี้บริษัทเราก็มีแผนที่จะ go inter นะคะ ก็คือจะมีบริษัทแม่อีกบริษัทหนึ่งอยู่ที่ฝรั่งเศส แล้วก็อเมริกา ซึ่งเดี๋ยวเดือนหน้าค่ะ เราก็จะมีเปิดตัวที่นิวยอร์ก เดี๋ยวรอชมนะคะว่าจะเป็นเปิดตัว production แบบไหนค่ะ ที่นิวยอร์กค่ะ แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราเราตอนนี้คือพอประเทศเปิดนะคะ ธุรกิจของอีเวนต์แล้วก็ธุรกิจของ production ก็เริ่มมีโอกาสมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็เฟรชก็ได้ทำการบ้านมา สองสาม ปีแล้วหลังระหว่างที่เผชิญกับโควิดนะคะ ก็รู้ว่าพอมีโอกาสต่างๆ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ได้ค่ะ ก็ติดต่อได้ที่เพจ Love Production Thailand ได้เลยนะคะ เป็นเพจ Love Production House Thailand ค่ะ แล้วก็ ไอ จี ก็เป็น Love Production House Thailand ค่ะ